สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้นะคะ เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามามีบทบาทสำคัญในโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้น ทั้งในด้านการผลิตและการบริหารจัดการค่ะ โดยรายงานจาก World Economic Forum ค่ะ พบว่าในช่วงปีที่ผ่านมาพบการโจมตีจากภัยไซเบอร์ของโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะไปคุยกับพี่โอม บรรณศักดิ์ยุวมิตร ผู้เชี่ยวชาญจาก NT cyfence ถึงเรื่อง OT Security ว่ามีความสำคัญอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะพี่โอม
สวัสดีครับ
เรามาพูดกันถึงเรื่อง OT Security ค่ะ อยากให้พี่โอมช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยว่าคืออะไรค่ะ
OT Security นะครับหรือ Operational Technology นะครับเป็นเทคโนโลยีเชิงปฏิบัติการนะครับส่วนใหญ่แล้วจะนำเทคโนโลยีของ OT นะครับไปใช้งานในด้านอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับเป็นเรื่องของการผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมต่างๆระบบการผลิตต่างๆของระบบอุตสาหกรรมนะครับจะนำระบบของ OT เข้าไปใช้งานนะครับเพื่อนำไปใช้งานในการควบคุมเครื่องจักรนะครับรวมถึงเรื่องของการตรวจสอบการใช้งานของเครื่องจักรต่างๆว่าทำงานผิดปกติหรือเปล่านะครับหรืออาจจะดูในเรื่องของการ maintenance อุปกรณ์ต่างๆด้วยในโรงงานครับ
แล้ว OT Security กับ IT Security มีความแตกต่างกันยังไงคะ
ครับตามชื่อเลยนะครับ IT Security นะครับหรือ
ค่ะ
Information Technology นะครับเราจะเน้นไปในเรื่องของการใช้งานด้านข้อมูลนะครับรวมถึงเรื่องของการใช้งานข้อมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ตด้วย
ค่ะ
นะครับแต่ว่า OT นะครับเราจะเน้นเรื่องของให้ระบบมันสามารถดำเนินการได้โดยที่ไม่หยุดนะครับเพราะว่า OT นะครับใช้งานอยู่ในระบบของสายการผลิตต่างๆนะครับถ้าการผลิตถูกหยุดนะครับมันก็จะมีผลกระทบอย่างมากแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการนำ OT และ IT เข้ามาใช้งานร่วมกันในการตรวจสอบเครื่องจักรต่างๆหรือแม้กระทั่งการ บำรุงรักษาอุปกรณ์ภายในโรงงาน
อยากให้พี่โอมช่วยยกตัวอย่างเหตุการณ์การถูกโจมตีในกลุ่ม OT Security ให้ฟังหน่อยค่ะ
ถ้าเหตุการณ์ที่ดังที่สุดเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Stuxnet นะครับ Stuxnet เป็น malware ชนิดหนึ่งนะครับมีการสร้างโรงงานของนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับเป็นโรงงานไฟฟ้านะครับแต่ว่าทีนี้ มี ไม่บอกเป็นประเทศแล้วกันนะครับว่าเขาทำ malware ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับเพื่อจะให้โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยหยุดการทำงาน
ค่ะ
นะครับเขาก็เลยสร้าง Stuxnet เนี่ยขึ้นมาเพื่อให้ โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับ
มีตัวอย่างเพิ่มเติมไหมคะ
จะมีเพิ่มอีกสองเคสนะครับก็คือ
ค่ะ
Oil India นะครับของอินเดียกับ Colonial Pipeline ของสหรัฐอเมริกานะครับอย่าง Oil India เนี่ยเขาแจ้งว่าโดน ransomware นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับระบบการผลิตนะครับส่วนของ Colonial Pipeline ของอเมริกาเนี่ยทำให้ไม่สามารถส่งนะครับน้ำมันไปตามภูมิภาคต่างๆของสหรัฐได้มันก็เกิดความเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ
แล้วอะไรที่เป็นความเสี่ยงหรือเป็นสาเหตุหลักของการถูกโจมตีในกลุ่มนี้คะ
ขอแบ่งเป็นสองเคสแล้วกันนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับเพื่อทำให้มันหยุดชะงักในการผลิตนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าสายงานการผลิตถูกหยุดชะงักเนี่ย บริษัทนะครับอาจจะมีการเสียชื่อเสียงนะครับ รวมถึงเรื่องของหุ้นนะครับ ถ้าบริษัทมีหุ้นสูงสูงนะครับ หุ้นอาจจะตกได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของ ถ้าเกิดสมมติโดน ransomware นะครับ มีการเรียกค่าไถ่เพื่อให้สายงานผลิตกลับมาได้นะครับ บริษัทก็ต้องเสียเงินค่าไถ่ ให้ระบบกลับมาใช้งานได้ให้กับแฮกเกอร์ครับ
อะไรเป็นความเสี่ยงของการถูกโจมตีคะพี่โอม
ปกติแล้วระบบ โอ ที เราจะใช้งานในระบบปิดนะครับ แต่บางครั้งมีการนำระบบ โอ ที เนี่ยมาเชื่อมต่อกับระบบ ไอ ที ภายในนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเครื่องที่อยู่ในระบบ ไอ ที ภายในเนี่ยมีการติด ransomware หรือติดไวรัสนะครับ มันก็สามารถเชื่อมต่อไปหาทางระบบ โอ ที ของโรงงานได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ พอมีการใช้งานร่วมกันระหว่าง โอ ที และ ไอ ที แล้วนะครับ มีการควบคุมเครื่องจักรผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ พอมีการควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ตไปแล้วเนี่ยถ้าไม่มีการป้องกันที่ดีพอนะครับ หรือมีการตรวจสอบนะครับ มันก็สามารถที่จะถูก hacking นะครับ จากอินเทอร์เน็ตเข้าไปที่ระบบ การผลิตภายในโรงงานได้นะครับ
แล้วผลกระทบของการถูกโจมตีมีอะไรบ้างคะ
ผลกระทบหลักๆขอแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งคือเขาต้องการให้หยุดการทำงานของสายการผลิตนะครับ ส่วนหนึ่งถ้าเกิดสมมุติ สายงานการผลิตเนี่ยหยุดแล้วนะครับ อาจจะมีเรื่องของชื่อเสียงของโรงงานนะครับ หรือบริษัทในการผลิตนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า เขามีหุ้นนะครับในตลาดหุ้นเยอะนะครับ สายงานการผลิตหยุดชะงักนะครับ หุ้นตกลงแน่นอนนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการเรียกค่าไถ่นะครับ หรือ ransomware นะครับ ถ้า ransomware เข้าไปในระบบแล้วนะครับ เราต้องจ่ายเงินค่าไถ่ให้กับแฮกเกอร์นะครับ เพื่อให้สายงานการผลิตยังสามารถกลับมาใช้งานได้นะครับ
แบบนี้มีวิธีป้องกันไหมคะพี่โอม
ในการป้องกันนะครับ ปกติเราก็จะทำทำให้ โอ ที เนี่ยไปอยู่ในระบบปิดอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะต้องมีเรื่องของอุปกรณ์ Security นะครับ วางขวางระหว่าง โอ ที และระบบ ไอ ที หนึ่งชั้นแล้วนะครับ ในส่วนของระบบ ไอ ที ที่ออกไปอินเทอร์เน็ตก็จะเป็นอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งนะครับ แยกกันนะครับ เพื่อป้องกันในการเข้าถึงระบบ โอ ที นะครับ
ค่ะและวันนี้นะคะเราได้ข้อมูลเกี่ยวกับ โอ ที Security ในหลายๆประเด็นที่สำคัญกันแล้ว และแน่นอนว่านอกจากว่าเราจะต้องตามให้ทันเทคโนโลยี เรายังต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยด้วยค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่โอมที่มาให้ข้อมูลกับเราค่ะ พีทและพี่โอมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ